สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ หัวฟูมากเลย <laughs> หัวฟูขนาดนี้นะคะ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนตื่นมานะ หัวจะต้องเป็นสิงโตแบบนี้แน่ๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าอีจะเป็นคนที่ผมตรงมากนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราแบบไม่ได้สระผมถูกปะเออแล้วเราตื่นมาปุ๊บหัวมันก็จะฟูแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งมันดูไม่โอเคเลยจริงๆ วันนี้ค่ะก็เลยจะมาสอนการทำผมนะคะ ที่แบบเป็นการหวีผมให้ตรงอ่ะหลายคนงงหวีผมต้องเอามาทำให้ดูอีกแล้วฮะหวีผมเนี่ยนะ ก็อันนี้นะคะมันไม่ใช่หวีธรรมดาค่ะ มันคืออันนี้เลย นี่นะคะมันคือตัวนี้ค่ะ MADAMI นะคะ Magical Brush Com Electric Style Hair นะคะ ก็คือมันจะเป็นหวีหรืออีเรียกมันว่าหวีไฟฟ้าค่ะ อันนี้คือเรียกเองส่วนตัวนะ เขาจะเป็นลักษณะแบบหวีนะคะ แต่ว่ามันจะเสียบปลั๊กนะ แล้วก็มันจะให้มีความร้อนใช่ป่ะ แล้วก็หวีลงไปนะ ผมก็จะตรงเลยค่ะ ของแท้นะคะ ในกล่องเขาจะมีถุงผ้าแล้วก็มีใบรับประกันหกเดือนด้วยนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไง ก็จะเป็นหวีไฟฟ้านะ ก็เสียบปลั๊กเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มใช้กันเลยนะคะ โอเค ตอนนี้อีฟก็เสียบปลั๊กเจ้าเครื่องนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะกดเปิดค่ะ ปุ่มเปิดจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ จิ้มเปิด จึ้ง เราก็สามารถเร่งความร้อนเขาได้ในตอนนี้หน้าจอดิจิตอลด้วยนะ อ่านี่นะคะเป็นความร้อนแล้วก็ กดกดบวกนะคะ เขาก็จะบวกความร้อนขึ้นไป หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อย สองร้อยสิบ สูงสุดรู้สึกว่าจะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ องศา แต่ว่าอีฟก็ใช้ที่ สองร้อย พอนะ สองร้อย อีฟว่าก็ร้อนแล้ว อีฟจะแบ่งผมไว้ก่อนนะคะ ถ้าคนที่ผมไม่ได้หนามากนะคะ อีฟแนะนำว่าให้หวีไปได้เลยนะ แต่ว่าอีฟเป็นคนที่ผมหนานะคะ แล้วก็ดูแบบเส้นเล็กแล้วมันก็หนา อีฟจะแบ่งครึ่งนะคะ นี่ตอนนี้อุณหภูมิเขาก็นิ่งแล้วอยู่ที่ สองร้อย องศา นี่นะคะดูสภาพเส้นผมว่ามันแบบว่า เอิ่ม ไหวไหม เป็นก้อนขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะหวีแล้วนะ แล้วก็หวีลงไปเลย แนะนำว่าถ้าหวีแล้วไม่อยากให้ผมมันลีบนะคะ ก็คือเราจะช้อนผมจากด้านในเข้ามาแบบนี้ แล้วก็หวีลงมา หวีตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยกระจายเส้นผมนะคะ เหมือนจะช่วยสางผมไปในตัวนะ ผมที่ออกมามันก็จะไม่เป็นก้อนๆ เห็นปะ มันก็จะพริ้วแบบนี้ นี่เห็นไหม ข้างนี้ดูสลวยสวยเก๋ ส่วนข้างนี้ยังแบบว่า อะไรเป็นก้อน แล้วเราก็จะการหวีให้ทั่วเลยนะคะ แล้วคือตัวนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะโดนมือแล้วแบบจะร้อนหรือเป็นอันตรายนะ ถ้าเราไม่เอาซนเอานิ้วแหย่เข้าไปในแกนนี่มันก็ไม่ร้อนนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยอีว่ามันดีตรงที่ว่ามันช่วยประหยัดเวลาเรานะ แล้วก็สำหรับคนที่แบบผมค่อนข้างฟูนะคะ แล้วก็แบบจะต้องหวีก็ไม่ต้องมานั่งหนีบเนี่ยก็คือว่ามันรวบขั้นตอนเข้ามาอยู่ในขั้นตอนเดียวที่หวีตัวนี้เลยนะ อ่านี่นะคะข้างนี้อีฟทำเสร็จแล้วดูสลวยสวยเก๋นะส่วนข้างนี้อะไรผมแบบว่าเป็นก้อนนะคะ นี่ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ นี่อีฟก็จะได้ผมตรงแบบนี้เลยนะจ๊ะ โอเคก็เวลาปิดนะคะ ก็คือกดเหมือนเดิมค่ะ กดตรงปุ่มนี้นะ กดค้างเอาไว้นะคะ จอมันก็จะดับไปนะคะ เสร็จแล้วอีฟเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้แน่นอนนะคะ เพราะว่าลักษณะของแปรงเขานี้มันคือเป็นหวีนะหรือถ้าใครหวีผมเป็นก็สามารถทำได้นะคะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็มีผมตรงสลวยสวยเก๋นะคะ ง่ายๆออกจากบ้านได้แล้ว ค่ะวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่ติดตามชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ